สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม โรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีครับ วันนี้ครับผมก็ มาเริ่มงานกันแต่เช้านะครับ สะอาดสะอ้านมากครับร้านนะครับผม ก็ทำไปเก็บไปกวาดไปถูไปเช็ดไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปไล่ลมเบรก นะครับรถลูกค้ากัน คันนี้ไล่มาสองวันแล้วนะครับ เมื่อวานวันหนึ่งนะครับวันนี้วันหนึ่ง ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับผมรถเวสป้านะครับผม นี่ไล่น้ำมันเบรกจะหมดขวดแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองนะครับว่า <laughs> ไอ้รถรุ่นเนี้ยนะครับเวลาไล่น้ำมันเบรกนะครับมันต้องติดเครื่อง <laughs> มันต้องเปิดไฟแบบเนี้ย <coughs> ตัวนี้เป็นเวสป้า จี ที วี สามร้อยนะครับผม สาเหตุที่ต้องไล่แล้วเปิดไฟนะครับเพราะว่านะครับ ระบบ เอ บี เอส นะครับระบบเบรกมันนี่แหละนะครับผมจะทำงานร่วมกับไฟฟ้าไฟหน้านะครับผมไฟท้าย ถ้าเราไม่เปิดไฟนะครับ เราไล่ยังไงมันก็ไม่ไปสักทีครับเนี่ยครับแบบนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยบีบมาสุดแล้วนะครับ แล้วรถก็เบรกไม่อยู่ด้วยนะครับ <laughs> คือลูกค้านะครับเวสป้านะครับคือผมก็รับทำรถทุกรุ่นแหละนะครับเนี่ยตั้งแต่เวฟนะครับ <laughs> เวฟสองจังหวะเนี่ยครับดีโอครับสองจังหวะสามจังหวะสี่จังหวะผมรับหมดอะนะครับอันนี้ก็ลูกค้านะครับ มาเปลี่ยนปั๊มบนนะครับ ปั๊มซิ่งเลยซ้ายขวานะครับก็รับจัดสภาพด้วยนะที่ร้านอ่ะ <laughs> ไม่ได้แต่งแรงอย่างเดียวครับรถเดิมก็ทำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายถักนะครับนี่สายถัก บนล่างเลยสายถักเวสป้าแพงหน่อยครับเส้นละ สามพันห้าร้อย สองเส้น เจ็ดพัน แค่สายนะไม่รวมปั๊ม นะครับผม <laughs> อันนี้ก็ รถเพิ่งออกมายังไม่ได้เดือนเลยนะครับ ก็ปั๊มล่างแต่งสี่พอร์ตนะครับ น่ะอันนี้ตัวหน้าใหญ่กว่าตัวหลังอีกดูปั๊มหน้าดิ เห็นไหมอย่างสวยอ่ะโชคเชิกจัดหมดแล้วคันนี้นะครับ ทีนี้ครับ <laughs> ก็มาถึงเรื่องการไล่น้ำมันเบรกนี่แหละจะส่งงานลูกค้า นะครับส่งไม่ได้ครับรถไม่มีเบรกครับผมเปลี่ยนเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เวลาบีบเบรกเนี่ยครับขี่ไปนะครับกำมิดเลยนะครับความจริงเบรกเนี่ยเป็นเบรกดิสหน้าดิสหลังนะครับแต่มันจะต้องจึ๊กเดียวอยู่นะครับ อ่าจะต้องแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูรถเดิมๆก่อน นี่ครับ <laughs> ที่ใช้กันนะครับ อ่าแบบเนี้ยอยู่แต่คันนี้นะครับไม่อยู่นะครับไล่ยังไงก็ไม่อยู่นะครับเนื่องจากด้วยเมื่อวานไล่ไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจนะครับนะไม่ได้เปิดไฟนะครับกำกำย้ำย้ำย้ำเหยียบย้ำย้ำเหยียบอย่างเดียวเลย นะครับอันนี้เปิดไฟแล้วนะครับก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับ วิธีไล่นะครับนี่ครับไม่ต้องทำอะไรมาก เติมน้ำมันเบรกแล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับเขาจะมีกระปุก เอ บี เอส อยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า เอ บี เอส ก็คือเวลาขับมาเร็วๆกำมิด กำมิดเลยนะครับมันก็จะช่วยเบรกดูดดึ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 ดให้ไม่ให้รถถลายหรือว่า เซถลายเกิดอันตรายนะครับนี่ผมก็บีบอย่างนี้นะครับย้ำย้ำปุ๊บนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับก็กำไว้ แต่ทีเนี้ยรถเวสป้า <laughs> คันนี้นะ คันนี้ถ้าเรากำเงี้ยเราจะหันหลังน่ะ ไปปล่อย ไล่ลมเบรกน่ะมันไล่ไม่ได้มันต้องทำสองคนใช่ไหมมันต้องทำสองคน นะครับมันถึงจะทำได้ <laughs> นะครับเพราะว่ามือเราจะไปเอื้อมนุ่นมือนึงแล้วก็มาปล่อยน้ำมันเบรกที่เนี่ยมือนึงมันเป็นปั๊มแต่งเนี่ยมันทำได้ยากนะครับซึ่งปั๊มธรรมดาเนี่ยมันอยู่ด้านนี้มันก็อาจจะเอื้อมกันถึงนึกออกไหม แต่เนี้ยตัวไล่ลมเบรกมันอยู่ด้านนี้มันอยู่ในซุ้มล้อด้วย นะครับก็นะครับ ไล่ยากนะมันก็เลยเสร็จช้านะครับผม เมื่อวานก็ แค่ใส่อะนะครับประกอบปั๊มบนปั๊มล่างนะครับผม แล้วก็ จัดนะครับสายถักอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็มาไล่ลมเบรกนะครับผมแล้วเมื่อวานลูกค้าเยอะด้วยนะครับก็ทำอยู่คนเดียวนะครับรถเพราะว่างานอะไรลูกค้าก็บี้กันอยู่ในร้านนะครับในโรงกลึงนะครับเพราะว่าอะไรมาทำเยอะมากเมื่อวาน มาทีนี้ก็มาดูการไล่กันนะครับ ผมนะครับจะบีบบีบเงี้ยนะครับ แล้วก็จะใช้เนี่ยครับ cable tie นะครับที่ว่าตำรวจชอบใช้อะไรอะ ตำรวจประเทศนอกกันในหนังอะชอบใช้ล็อกมือผู้ต้องหาแทนกุญแจมือเงี้ยบางทีเหตุฉุกเฉินความผิดซึ่งหน้าออกเวรแล้วเงี้ย นะครับก็ไม่ได้กุญแจมือติดตัวไปนะครับจับผู้ร้ายก็ใช้ cable tie นะครับรัด นะครับผมอ่าอันนี้ผมก็จะรัดนะครับนี่กำปุ๊บรัดไว้รัดไว้แบบนี้นะครับรัดแค่พอออกได้นะเห็นไหม อ่าทีนี้ครับเราย้ำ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 ไปข้างหน้าแล้วใช่ไหมเราก็มาปล่อยข้างหลังนี่ นะครับก็สายก็ขวดใส่เรียบร้อยนะครับการหกเลอะเทอะเลอะสีรองแม็กนะครับคู่ไม่รู้กี่หมื่นนะครับผมรถแบบนี้แพงนะแสนกว่าบาทเดิมๆ ก็กันไว้ก่อนนะครับนี่แล้วเราก็ปล่อยมันเบรก นะครับนี่ ไอตัวนี้คือตัวไล่ลมเบรกนะครับของรถทุกคันต้องมีปั๊มอ่ะถ้าปั๊มเบรกที่ไหนไม่มีตัวไล่ลมเบรกอย่าไปซื้อนะครับผมไม่คุ้มนะครับขาดทุนนะครับต้องเอาตัวไล่ลมเบรกมาด้วยนะครับ อ่าแต่มันมีทุกลูกแหละยกเว้นเขาลืมผลิตใส่มานะครับ เสร็จแล้วก็เอาออกครับ นี่ครับก็ออกเสร็จแล้วก็ย้ำนะครับย้ำย้ำย้ำนะครับในขณะที่ยังเปิดไฟอยู่นะ อ่าเดี๋ยวใครเจอรุ่นนี้ครับ รถมันยังใหม่อยู่ครับยังไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวใครซื้อมาแต่งเปลี่ยนปั๊มเบรกเบรกใช้ไม่ได้เหมือนคันนี้ไม่รู้ด้วยนะนะครับผมสอนวิธีไล่แล้วนะ อ่านี่ครับ กำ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 นะครับผม ถ้าเบรกไม่ได้นี่ยิ่งกำใหญ่เลยครับกำมิดก็ไม่อยู่ครับ นี่ก็ย้ำย้ำย้ำไปนะครับสังเกตว่าฟองไม่ขึ้นแล้วนะ เห็นไหม ฟองมันไม่ขึ้นแล้วนะครับ นี่ ฟองไม่มีแล้วนะครับ อันนี้คือนะครับ มันจะใช้ได้แล้วนะครับนี่ครับ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย แต่ตอนแรกกำไปติดนี่เลยนะครับอันนี้กำไปไม่ถึงแล้ว เนี่ยมันจะใช้ได้แล้วมันจะเบรกอยู่แล้วนะครับเราก็ไล่ต่ออีกสักหน่อยนึงนะครับ อย่าเพิ่งไปมั่นใจเดี๋ยวขี่ไปมันไม่อยู่ตัวใครตัวมันนะครับ เนี่ยแต่เราเบรก บีบดูเนี่ยเราก็รู้แล้วนะครับมันเริ่มจะบีบเข้าได้น้อยขึ้นทุกทีทุกทีแสดงว่าน้ำมันเบรกนะมันใกล้จะเต็มแล้วเต็มปั๊มแล้วนะครับผมลมมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเราก็ย้ำย้ำอีกสักสิบทีนะครับแล้วก็รัดไว้นะครับผม นี่รัดไว้ นะครับเราก็มาปล่อยนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จากที่เบรกไม่ได้นะครับรถท่านจะเบรกดีเลยนะครับผม พอปล่อยเสร็จแล้วก็อย่าลืมเติมมันเบรกนะครับ นี่อะน้ำมันเบรก ดอทสี่นะรุ่นนี้ใช้ดอทสี่นะครับ นี่ครับดอทสี่ จุดสี่เบอร์สี่นะอะไรก็ว่าไปนะครับ ครับเติมเข้าไปครับ พอเดี๋ยวเราต้องปล่อยน้ำอีกเยอะครับ ก็ ลองบีบดูนะครับ แต่จริงๆฟองหมดอะ ฟองเบียร์หมดแต่ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมมันจะเป็นฟองเล็กๆเหมือนกินเบียร์ใครเคยรินเบียร์แรงๆแล้วมันเป็นฟองกันมั่ง นะครับเนี่ย เนี่ยหมดแล้วเห็นไหมหมดฟองแล้ว ไม่มีแล้วนะครับเบรกก็ใช้ได้แล้วนะครับ เห็นไหม นี่ ก็นะครับ กำเข้าไม่ไม่สุดแล้วนะครับปกติมันกำติดนี่เลย กำปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ทีนี้เราอยากรู้นะครับว่ามันเบรกอยู่ยังเราก็ติดเครื่องสิครับรออะไร นะครับ ติดเครื่องก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจ อ่า แล้วก็นะครับ ลองบิดให้ล้อหมุนดูแล้วก็เบรกนะครับผมถ้าล้อมันหยุดก็ใช้ได้อะถ้ากำแล้วล้อยังไปอยู่ก็ใช้ไม่ได้แหละนะครับ นะครับ บิดก่อน เอาลองบิดดูปุ๊บอ่าใช้ได้ครับ